หลายท่านคงเคยประสบปัญหาระบบ ฉายภาพโปรเจคเตอร์ในห้องประชุม ห้องเรียน ห้องนั่งเล่น งานสัมมนากึ่งๆ outdoor ที่ภาพมองไม่เห็นไม่ชัด สีซีดจางนะครับ ระบบโปรเจคเตอร์มันประกอบ ด้วยอุปกรณ์หลักๆอยู่ 2 อย่างก็คือเครื่องฉายโปรเจคเตอร์กับ จอรับภาพโปรเจคเตอร์ หน้าที่ของเครื่องโปรเจคเตอร์ก็คือรับสัญญาณภาพจากคอมพิวเตอร์จาก วิดีโอจากกล้อง แล้วแปลงเป็นแสงเป็นสี หน้าที่ของจอก็คือรับแสงแล้วก็สะท้อนกลับไปหา ผู้ชม ทีนี้ปัญหามันเกิดจากจอก็จะรับแสง ทุกอย่างที่มีในห้องหรือ ในสถานที่ นั้นๆด้วย โดยเฉพาะ แสง ไฟ แล้วก็แสง จาก ดวงอาทิตย์สีขาว เมื่อมากระทบกับจอสีขาวก็จะ เพิ่มความขาวเข้า ให้มากยิ่งขึ้นไปอีก เรียกว่า สีขาวโอเวอร์ ซึ่งก็จะทำให้สีอื่นซีดจางไปด้วย ทำให้สีของภาพที่เราดูเพี้ยนไปจากต้นฉบับเดิม ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เรามองไม่เห็นภาพหรือมองไม่ชัด อาการนี้ก็เรียกว่ามัน คอนทราสต์ไม่มีก็คือมีแต่สีขาวสีเดียวนะฮะสีอื่นก็โดนกลืนไปหมด ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราถ่ายรูป ก็จะเห็นแต่แบบ หน้าจอโปรเจคเตอร์แบบ สีขาวโพลน ไปเลย นะ จะมีการคิดค้นพัฒนาหาแนวทางหลายๆแนวทางเพื่อมาแก้ปัญหาตรงนี้ ทำให้ระบบโปรเจคเตอร์ชัดเจนขึ้น แนวทางหนึ่งก็คือทำ จอ ให้เป็นสีดำ ทำไมต้องเป็นสีดำก็คือสีดำมันจะต้านทานแสงสีขาวได้ดีที่สุด แต่ณตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ดำสนิท นะเพราะว่ามันยังไงก็ต้องมีการสะท้อนแสงที่เป็น สีขาว ด้วย เพราะฉะนั้นลักษณะจอที่ ทำได้นะตอนนี้ก็จะออกประมาณสีเทาๆนะฮะ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งก็คือ ผลิตหน้าจอให้มีชั้นหรือ layer ที่กั้นแสง จาก ด้านบนเพดาน หรือรอบๆจอ หรือที่อยู่ใกล้ๆจอ เพื่อลด แสงรบกวน จากแสงโดยรอบนะฮะ เพื่อทำให้แสดงสีได้ดีขึ้น โดยเฉพาะสีดำๆสีดำหรือสีเข้มๆที่มันสูญเสียไปจาก แสงสีขาว จึงเป็นที่มาของจอที่เรียกว่าจอ High Contrast ซึ่ง จะเป็นเทคโนโลยี ของจอที่จะใช้งานต่อไปในอนาคต ถามว่าทำไม ไม่มีการ คิดค้นจอมาก่อนหน้านี้ก็ ซึ่งจริงๆแล้วมีการพยายาม ทำจอลักษณะนี้หลายบริษัทหลาย นักคิดค้น เพียงแต่ว่า จอสีดำก็จะ ยังมีปัญหาก็คือมันจะสะท้อนแสงที่เป็นสีขาวได้ไม่ดีจะทำให้ หน้าจอนี่มืด ก็คือยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้ ทางเราเอง ได้ใช้เวลาพัฒนาก็พอสมควรนะฮะก็ได้จอตัวนี้ที่ดีในระดับ สามารถใช้งานได้ ถ้าเทียบกับจอเดิมแล้ว มีข้อแตกต่างเยอะ สามารถใช้งานได้จริง และเนื้อจอยังสามารถผลิตได้หลายแบบก็คือเป็นจอแบบเฟรมแบบ ม้วน มอเตอร์โดยใช้มอเตอร์ ซึ่งในประเทศไทยเราจะใช้จอแบบมอเตอร์ค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ก็คือให้ดูเรื่องมุมมอง ว่า ก็ยังสามารถใช้งานได้ดี ซึ่งมุมมองที่ เหมาะสม มุมมองของหน้าจอก็คือควรจะประมาณโดยประมาณ 90 องศาซ้ายขวาจากซ้ายไปขวา คือถ้า เป็นมุมมองที่เอียงข้างมากกว่านี้ก็จะ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าเราต้อง มุมมองที่ดีที่สุดก็คืออยู่ตรง กลางๆหน้าจอหรือในแนวหน้าจอ ซึ่งถ้ามีปัญหาว่า คนไปนั่งข้างมากเกินไปแล้วก็แก้ปัญหาด้วยการ เพิ่มจอถ้าห้องเป็นลักษณะแนวกว้าง ก็เพิ่มจอเข้าไปอีกจอเพื่อให้ คนมองได้ตรงหน้าจอ ที่ดีที่สุดเหมือนเวลาเราไปดูหนังตามโรงภาพยนตร์เราก็จะเลือกนั่ง อยู่กลางๆจอ นะครับเพราะฉะนั้นมุมมองก็จะไม่ ในระดับหนึ่งเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีแล้ว จริงๆจอ รุ่นนี้พัฒนามา สำหรับงาน โฮมเธียเตอร์ ก็ใช้งานได้ หรือยิ่งงานที่เป็น ที่ไม่จำกัด งานโฮมเธียเตอร์ที่จำเป็นต้อง เป็นห้องที่มืดสนิท ซึ่งจอตัวเนี้ยจะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ก็คือ สามารถนำจอโปรเจคเตอร์เนี่ยไปใช้งาน ห้องประชุมห้องเรียน ตามร้านอาหาร ตามหอประชุม ที่คุมแสงไม่ได้ เราสามารถ ใช้จอตัวนี้ทดแทนได้แล้วในณตอนนี้ นะครับ ทีนี้ก็เราสามารถ ปัจจุบันเนี่ย ภาพที่เราฉายบนโปรเจคเตอร์ไม่จำกัดแค่ว่าต้องเป็นภาพขาวดำเช่น เป็นไฟล์ Excel หรือ PowerPoint แต่ทุกวันนี้เราสามารถมาดูเปิดพวก สตรีมมิ่งทั้งหลายเช่น YouTube Netflix ซึ่งจะเป็นภาพวิดีโอซึ่ง ที่เน้นแสงสีก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้ดี นะครับดูฟุตบอลดูหนัง หรือทำงาน ได้เลย ซึ่งข้อดีของจอโปรเจคเตอร์ก็คือเราได้จอที่ขนาดใหญ่กว่าทีวี ซึ่ง หลายคนไปใช้ทีวีในห้องประชุมแบบได้หลายจอ กระจายกระจายไป ซึ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับจอโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆจอเดียวสู้ เราจะมองเห็นไม่ชัด เนื่องจากขนาดจะสู้โปรเจคเตอร์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราลงทุนที่ จอโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆตัวเดียว จะคุ้มกว่า แล้วผู้ชมก็จะ มองเห็นได้ชัดกว่า ราคาถ้าเทียบกับ video wall เทียบกับ LED Display ก็จะถูกกว่า แล้วก็ มีความละเอียดกว่า ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ ภาพ จากช่อง YouTube ที่นำมาประกอบ ในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ